ค่ะ วันนี้นะคะ
ไก่เขา
สาวอีสานพาแซ่บ
เอา เอาลง
จะทำ
เนื้อมันก็
น้ำขนมจีน
เอา อันนี้ผัวเจ้า
น้ำป่านะคะปลาซาบะ
บ่เรากินอยู่มันโมเมนต์น้ำมันนะแต่ถ้าเรากินปีกมันซื่อ
นี่คือปลาซาบะนะคะ แม่ครัวของเรานะ
ถ้าบ่กินปีกมันซื่อๆนะ
คุณวานิดา สวัสดีค่ะ คุณวานิดาค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรจ๊ะ
กระปุ้นน้ำแจ่ว
<laughs> ขอบคุณน้ำแจ่วบ้านเฮาเนาะ
เออ
ยั่วๆนี่ใส่อะไรบ้าง หัวข่าตะไคร้น้ำใบมะกรูด เรามาชม แผนก
ประเทศนั่น
บ่แล้วเพิ่นเว้าเอาจังนั้นก็สิค่อยเว้าไทยบ่
เนาะบ่ได้กินข้าวป่าเนาะ
เจ้ากะว่าภาษาลาว
บ่
ยั่วๆแผนกผักนะคะ
มาเด้อมาเด้อเหรอวะ
ร้านเจวันตลาดสดนะคะ ผักนะคะ
จ้า
นี่เจธรรมานะนครค่ะ
จ้า
พ่อแม่พี่น้องมากินเด้อ
ใครเห็นคลิปนี้มาทานได้นะคะวันนี้
อร่อยมากค่ะ
ยายเมืองทำอะไร
ทำตีนไก่ค่ะ
สับตีนไก่นะคะเอาไปตีนมันออกด้วยนะจ๊ะ
เลือดด้วยเลือดด้วย เลือดด้วย
โอเค มีเลือดด้วยยาย
มากินเด้อไปเห็นในคลิปแล้วก็มาเลย
แต่เขาเอาหัว ตีนนี่ดีเนาะเขาเอาหัวออกให้น่ะ หัวเท้า
เอาเห็ดผักเราสิ่งได้ผ้าได้สาผ้า
อ๋อบอก เดี๋ยวเรามาติดตามตอนจบนะคะ แกงแล้วก็มีพริก
เอ๊ะพริกแกงเลย
ซื้อมาแล้วค่ะกระจาย เรากินกันโควิดนะคะ รากอะไรมันก็ใส่หมดเลย โอเค หอมหอมยั่วๆเนาะ
หอมแดงกระเทียมเรามีอยู่ป่ะฮะ
กระจาย เอามาหมดเลยค่ะ
เพราะว่าคั่ว เล็กๆเขาไม่เพิ่ม
ไปลองกับไป
เอาไว้ได้ไหม
บอกว่าเซินเนี่ยแม่
ร้านยังไม่ถม
เดี๋ยวไปแล้วกัน
เออไปป้านอย่างนี้เลยเอาลูก
จ้า จานน้อยเลย
โลลงเลย เราไปกินเด้อ พระอาจารย์อยู่
โอ้อันนี้ปั่นนะคะ
ปั้นให้มันละเอียดเลยลูก มันจะแดงเลย
เลือด
เดี๋ยวเอาน้ำลงก่อน เอาน้ำล้างก่อน ละเอียดพอดีพอดี พอดีแซ่บ แล้วเขาจะเอาอัน
หัว
คนลุก
กับซอยใจ
หอมขนาด
เฮ็ดแบบนี้เนาะ
เอ้ยเดี๋ยวนี้เลย น้อย
เออ
เอาเลือดลงเอาไก่ลง เอาป่าลงก็แล้วเลย
แซ่บเลยเจ้า
มันจะเป็นหยัง น้ำแจ่วมันไม่ได้มีสี
อาน้อยไปขายเป็นชุดเป็นชุด
จะได้ขาย
โอ้ย
เห็นบ่ เออเดี๋ยว
มาน้อย
คนขนาด
คนน้ำยาไอ้นี่ไม่ใช่น้ำยากะทินะคะ
น้ำแจ่ว
น้ำยาแจ่วค่ะ
น้ำแจ่ว
คนขนาดนั้นเลย
ฮะ
แต่ใส่ยั่วๆค่ะ
เอากระเทียมอันนั้นนะมาน้อย
ยั่วๆเอาตีนขึ้นมาสิลูกตีนไก่ ไอ้นี่น้ำยาป่า ยั่วๆค่ะ ยั่วๆ เสร็จแล้วนะคะ เสิร์ฟได้ค่ะกินได้ค่ะ
ก็เบิ่งหม้อนะก็พูดไปแล้วนะ
ใส่สาต้าแซ่บค่ะแล้วแล้วขอบคุณน้ำ
แจ่ว
แจ่วบ้านเฮาเด้อยั่วๆมากินน้ำกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาซูมใกล้ๆสิลูก เออ ยั่วๆนะคะ เลิศ ขอบคุณแม่ครัวค่ะ
จะเรียกว่าสารวัตรตามบ่อนี่ ไอ้บ่ฮะ
นางไอเราลงเลย
ตามใหญ่บัดนี้ได้หลายดอก
ป้าป้ากินกับ
ค้านเอาดุนะ
ถ้าจะรู้เป็นความได้เหมือน
ป้าป้าในถั่วนี่ผักบุ้งนี่
อิ่มก็อิ่มไปเลย
ใส่ผักบุ้งเลย
ได้น้ำก็ได้น้อยได้จาน
เอาอ้อมมาทางนี้วันนี้อ้อมมาตักเนี่ย
อันตัวนี้ง่ายๆพ่อผู้ว่าตรงนี้
รอพอ
แม่ชมพู่
ใหญ่
นำอันตรานจามเขา
เบิ่งว่ามัน
ว่าจะมาว่า มีการวิจัยยากมาจากไหน
คนอยู่ลุ่มอะไรป้าป้า
หัวมันนะออสเตรเลีย
บักพริกน้ำหมก
คน
ตักออกมาบ่
คนอยู่ลุ่มเออมันมีเลือดด้วย
นายชมพู
ไม่ใช่น้ำกะทินะคะน้ำยาป่า
คนลงลุ่มแน่นอน
หัวมันอยู่
โอ้ยโคตรเลยฮะ
ตีนอ่ะเอาตีนไก่เยอะๆ
หัวมันอยู่ออสเตรเลียมันได้หัวรวย ดอลลาร์บ่
แซ่บๆ
เบียร์ขวดเบียร์โต๊ะเด้ค่ะ
เราดำนาเสร็จแล้วเราก็กินขนมจีน
จะว่าบ่เผ็ด
ใส่กระชายเยอะๆ
เอาบดใส่มันละเอียด
โอ้ lovely <laughs> ลูกได้ป่าวะเนี่ย up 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 <laughs>
ก็เฮ็ดอย่างนี้ ก็เฮ็ดอย่างนี้
โอเคจ้ะ
ลงเลยเลย
ของค่อยถ้ายายจัดแล้วตักน้ำอยู่
ถ้าเย็ดจัดไม่แซ่บคนแม่
เออ ไปสิเด็กกระทาย เมืองพุ่นก็ว่า เอาแล้วมีเมืองกระทายอยู่บ่วะ เออ ยายไม่คือจัก
ไม่ตายค่ะโอ้ยยังไงแล้วสองพี่น้องค่ะจ๊ะ
เอาเพิ่มแล้วป่าเอา
ว่างานมาจัดในงาน
โอ้ค่ะอันนั้นอายก่อน
โรงงานจะได้
เอาข้างหน้าไปข้างหน้า มาลูกมาได้แบบนี้นะ ได้ตี
แล้วคนทำงาน
ให้เลย